สวัสดีครับ ผมเต้บางบัวทองนะครับ วันนี้มาดูเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงออกที่วัดพลับพลาชัยนะครับ เพชรบุรีนะ ก็ด้านหลังเป็นพิมพ์ของหลวงพ่อเจริญนะครับ ออกปี 2514 นะครับ หน้าตาเหรียญคร่าวๆเป็นประมาณนี้นะครับ จุดพิจารณาของผมนะครับ ผมจะจดจำพิมพ์ใบหน้าของหลวงพ่อแดงนะครับ และดูลักษณะของพื้นเหรียญนะครับ จะมีเส้นศาสตร์นะครับ เป็นเส้นแม่พิมพ์นะ คมๆประมาณนี้นะครับ ใบหน้าหลวงพ่อแดงจะไม่ผิดเพี้ยนนะครับ แล้วก็เอียงดูมิติของพระนะครับ เนี่ย เส้นสายฝนนะ เอียงดูนะครับ คมๆนะครับ หลายๆเส้นนะ คมๆบางๆนะ ความคมของเส้นสายฝนนะ ไล่ดูนะครับ แล้วก็ดูฟอนต์ตัวอักษรนะครับ มีความเป็นเหลี่ยมเป็นสันนะครับ มีมิตินะ คมเป็นธรรมชาตินะครับ รอยแกะบล็อกแม่พิมพ์นะครับ พื้นหลังจะเรียบตึงเลยนะครับ มีเส้นสาดกระจายนะครับ ช่วยให้พิจารณาได้ง่ายขึ้นนะครับ เนี่ย เอียงดูลักษณะของมิติพระนะครับ เส้นสายฝนจะต้องคมๆนะ จุดพิจารณาที่สำคัญด้านหน้านะครับ ผมจะจดจำทรงหูนะ หูด้านหน้าจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับ กลมเป็นโดนัทนะครับ จะไม่มีรอยถอดนะ ดูเจาะหูเล็กๆนะครับ ไม่กว้างมากจนเกินไปนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ คร่าวๆด้านหน้าเป็นพิมพ์ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราพลิกไปดูด้านหลังนะ ด้านหลังนะครับ ผมจะสังเกตพิมพ์ของหลวงพ่อเจริญนะครับ และดูลักษณะของตัวอักษรนะ ดูความเรียบตึงของพื้นเหรียญเป็นประมาณนี้นะครับ ใบหน้าของหลวงพ่อเจริญนะครับ จะไม่ผิดเพี้ยนนะครับ สังเกตครีบปิ้นตรงบริเวณขอบเหรียญนะครับ ลักษณะประมาณนี้นะครับ ช่วยเป็นจุดพิจารณาเก๊แท้ของผมได้อีกจุดหนึ่งนะ เนี่ยครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ ครีบปิ้นเล็กๆนะ ในความเข้าใจของผมคือเกิดจากตอนตัดเหรียญนะครับ และมีครีบปิ้นของโลหะนะครับ เป็นธรรมชาติของการทำเหรียญนะ จุดสำคัญบริเวณด้านหลังนะครับ ผมจะสังเกตลักษณะของหูเหรียญนะครับ จะมีการเจาะทะลุที่ปิ้นๆนะครับ เป็นธรรมชาตินะ ยังดูลักษณะโลหะนะครับ ครีบปิ้นเป็นธรรมชาตินะครับ พื้นหลังหูเหรียญจะต้องเรียบตึงนะ คร่าวๆหน้าหลังเหรียญจะเป็นพิมพ์ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราพลิกไปดูที่ตัวตัดนะ จากหน้าเหรียญมาขวามือนะครับ ตัวตัดเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ฟันตัดเป็นธรรมชาตินะครับ เนี่ย มีการฉีกขาดนะ ไล่ดูนะครับ ไม่คมไม่ถี่จนเกินไปนะ จดจำลักษณะคร่าวๆประมาณนี้นะครับ เนี่ยมีฉีกขาดนะ จากหน้าเหรียญไปซ้ายมือนะครับ ลักษณะฟันตัดเป็นประมาณนี้นะครับ มีฉีกขาดเป็นธรรมชาตินะครับ นี่ไล่ดูนะ ร่องฟันตัดนะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ ออกที่วัดพลับพลาชัยนะ ก็พี่ท่านใดมีนะครับ ยินดีรับเช่านะ ส่งรูปภาพมาชมกันได้นะครับ Line ID @tay5051 นะครับ มีตัวแอดด้านหน้านะ ก็ยินดีรับเช่าพระเครื่องหลวงพ่อทวดหลวงพ่อโสธรยอดนิยมและพระเกจิคณาจารย์ยอดนิยมนะครับ พี่ท่านใดมีพระอยากปล่อยนะครับ ส่งรูปภาพมาชมกันได้นะครับ ที่ Line ID @tay5051 นะครับ ขอบคุณครับ